อาหารกระป๋องที่ผลิตในประเทศจีนยังคงได้รับความนิยมในตลาดโลก จีนส่งออกอาหารกระป๋อง 3 ล้าน 1 แสนตันในปี 2022 เพิ่มขึ้นร้อยละ 12 เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า โดยเฉพาะเห็ดกระป๋องและอาหารกระป๋องพร้อมรับประทาน รวมถึงผักและผลไม้กระป๋อง
去年的一个月
ก็ยังคงเป็นที่ต้องการของตลาดโลก คิดเป็นมูลค่าการส่งออกกว่า 6,800 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือกว่า 230,000 ล้านบาท
基本上都有10%的那个递增的，就是那个看那个订单量。
ผู้จัดการทั่วไปของโรงงานอาหารในเจียงเหมินทางตอนใต้ของจีนกล่าวว่า มีคำสั่งซื้อเพิ่มขึ้นเดือนละ
像去年那个出口量，我们是
10% ขณะที่พนักงานของบริษัทค้าอาหารในเซินเจิ้นกล่าวว่า
500 个集装箱。
ในไตรมาสแรกของปีนี้ยอดขายเพิ่มขึ้นอย่างมาก คาดว่าทั้งปียอดขายจะเติบโต 20% ความต้องการที่เพิ่มขึ้นทำให้โรงงานของ Li สั่งซื้ออุปกรณ์การผลิตขั้นสูง
购置了一些先进的那个生产加工设备，
เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการแปรรูปอาหารเขาบอกว่าโรงงานแห่งใหม่จะสามารถเปิดดำเนินการได้ภายในสิ้นปีนี้
去改进我们的技术工艺，可以这样的产能呢，从目前的一天5 吨可以升至到一天20吨左右。
ทำให้กำลังการผลิตเพิ่มขึ้นจาก 5 เป็น 20 ตันต่อวัน ข้อมูลจากสำนักงานศุลกากรระบุว่าอาหารกระป๋องของจีนถูกส่งออกไปยังประเทศต่างๆทั่วเอเชีย ยุโรป แอฟริกา และอเมริกาเหนือ รองหัวหน้าแผนกอาหารแปรรูปกล่าวว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา จีนส่งออกผลไม้ผัก และเนื้อสัตว์กระป๋องเป็นหลัก ซึ่งตอนนี้จีนกำลังขยายไปสู่อาหารกระป๋องแบบพิเศษอื่นๆ และพัฒนาบรรจุภัณฑ์ที่หลากหลายเพื่อส่งออกไปประเทศต่างๆ